สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้ เปิดคัตเตอร์กันดีกว่านะแก้ร้อนนะฮะอากาศร้อนมากๆข้างนอกนะฮะ อันนี้เสียงไพเราะกว่านะ เปิดทำไม ถุงแบบนี้ มันไม่ต้องใช้นี่นา จริงๆผมใช้นะ ใช้ดึง จริงๆใช้ดึงนี่ ฉลากนะควร ยังไงก็ควรดึงออกนะ ไม่ให้มิจฉาชีพเอา ชื่อที่อยู่ของเราไปใช้นะฮะ อย่าลืมดึงออกมาทำลายซะก่อนนะครับ ทุกครั้งนะฮะก่อนที่ จะ ทิ้ง กล่องทิ้งถุงอะไรนะฮะชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะฮะ อย่า นี่ นะครับนะมาดูกัน ฟ้าบ กล่องสีดำ CQT บุบ แตก ทำใจนะฮะ กรุณาทำใจนิดหนึ่ง Carbon Quick Tickle Tech นะครับ CQT มันคืออะไรครับ ชม เพราะว่าคนอื่นเขารีวิวกันไปหมดแล้วนะฮะ ผมเพิ่งจะสั่งนะ เพราะว่าไซส์มันไม่มีสักที อันนี้เขาออกสีใหม่ก็เลยได้โอกาส สั่งมา มันคือ 361 Flame ET นั่นเองนะ Flame ET 2.0 นะครับ คู่นี้สีสวยเชียว นะ เป็น รองเท้าสลับสีนี่ เขียว กับ ชมพู นะครับสวยงามนะสวยงาม เดี๋ยวรอแป๊บนะฮะขออนุญาตแกะ แท็กก่อน นะ มาเดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างกับเจ้า Flame ET นะ เอาแบบดิบๆนะวันนี้ไม่มี เครื่องชั่งน้ำหนัก จริงๆก็ไม่เคยเตรียมทุกทีนะฮะนึกอยากจะอัดก็อัด ฟืบ สีน่ารักมากนะชมพูส้มชมพูจริงๆอันนี้ชมพูนะไม่ใช่ส้มเลยเนี่ยชมพู ถือด้วยมือ คาดว่ามีประมาณ260ปลายปลาย สีเขียว ข้างซ้ายสีเขียวนะเชือกไม่สลับสีผมชอบนะ เชือกสลับคือสลับสีแค่นี้ผมว่ากำลังพอดีนะไม่ดู เยอะแยะเกินไปบางอันคือสลับสีเชือกมาด้วย อันนี้เป็นเชือกชมพูอันนี้เป็นเชือกเขียว ผมว่ามันดูรุงรังเลอะเทอะนะ อันนี้กำลังเหมาะเลยทีเดียว Flame ET เป็นรองเท้าซ้อมเรียกว่าทุก <coughs> อะไร ทุกสถานการณ์มั้ง ET 1.5 นะที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเนี่ยจะออกไปทางแน่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาใช้ โครงเค้าโครงของ Flame 1นะ Flame 1เนี่ยเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างแน่นแล้วถึงแม้ว่าจะใช้โฟมที่นุ่มลงอย่าง Quick CQT แล้วก็ยังนุ่มไม่พอนะแผ่นก็ยังแข็งบางท่านก็ยังรู้สึกบ่นนะ แต่จริงๆผมชอบเพราะเป็นรองเท้าที่ transition ดีเลยนะครับสำหรับเจ้า ET 1.5 นะมารุ่น 2 เนี่ยเขาปรับ รูปร่างของ midsole มาเป็นของ Flame 2 กับ 2.5 นะครับ ก็ดู ทันสมัยสวยงามขึ้นนะ แล้วก็มันมีช่องตรงนี้นะ มันก็จะนุ่มขึ้น คือใต้อุ้งเท้าเนี่ยมันจะมีการ ยุบตัวได้นะครับ ก็จะนุ่มนวลมากขึ้นนะ ดูความแข็งของโฟมเดี๋ยว นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่แข็งแฮะนิ่ม นิ่มพอสมควรนะ นิ่มแน่น ผมมีความรู้สึกว่ามันนุ่มคล้ายมันประมาณ Spine Float นะ ด้านล่างนุ่มกว่านะ นิดนึง ด้านล่างจะนุ่มกว่า ด้านบนนิดนึง ด้านบนจะค่อนข้างแน่น ยางค่อนข้างเต็มนะ บางคนบอกว่ายางมันจะทนหรือเปล่า อันนี้ยางมันจะหนากว่า พวก Flame ตัวแข็งนะ Flame ตัวแข็งเขาเน้นเบานะ อันนี้เขาก็เน้นความทนทานมากขึ้นนะ ใส่ เดินใส่วิ่งอะไร ได้นะ องศาการเชิดของหน้าเท้าไม่ดุดันมากเกินไปไม่ลึกมากนะครับ สามารถเดินได้สะดวกนะแล้วก็พื้นค่อนข้างกว้างนะ เดี๋ยวต้องลองดูซิว่ารองเท้า ผมมีความรู้สึกว่ารองเท้าไม่เอียงในเท่า Flame นะ Flame มันจะเอียงในมากกว่าเร่งในการ ส่งเท้ามากกว่านะคู่นี้คือเน้นสบายมากขึ้นนิดนึงนะ ลิ้นเป็นลิ้นหนานะครับ แต่ก็ยังเนี่ยมีรูระบายนะ ช่วงตรงนี้เป็นชั้นเดียวนะ ช่วงด้านบนบุมาเพื่อบุมาเนี่ยเขาบุมาเพื่อความสบายและความนุ่มนะ คือการ แล้วก็ความแน่นกระชับนะครับ เหมือนกับขอบรอบๆบริเวณนี้จะไม่เหมือน Flame นะเหมือน Flame แต่ด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นแบบ traditional คือบุนวมรอบๆนะครับ นุ่มนวล แล้วก็เกาะเท้าดีมีการประคองโอ้ส้นโครง heel counter นะค่อนข้างแข็งนะครับ ให้การน่าจะให้การปกป้องที่ดีตรงนี้เลี้ยวหลบไปด้านหลังไม่น่าจะเสียดสีอะไรนะแล้วก็มี บุนวมไว้ด้วยไม่น่าจะ สร้างความรำคาญ upper เดี๋ยวนี้รองเท้าจีนไปใช้แบบนี้หมดแล้วนะเป็น แนวเป็น mesh นะครับแล้วก็เป็นเจาะรูทะลุนะมันก็มองเห็นลางๆนะครับไม่ได้บางมากแต่ไม่ร้อนนะก็ถือว่าระบายดีทีเดียว เชือกอันนี้เป็นเชือกธรรมดา ไม่เลวนะไม่ได้เป็นเชือกยืดยืดย้อยๆนะ เขาเคย ตกมาตายตรงเชือกของ BioSpeed รุ่นเก่าอยู่อันหนึ่ง BioSpeed 2 คือยืดมากนะครับมัดยังไงก็ไม่แน่นสักที นะความยาว เยอะอยู่นะน่าจะล็อก runner loop สบายนะครับอุ้ยรองเท้าเด้งนะนี่เด้งหลุดมือไปเลย insole นะอย่างที่บอกผมเคยรีวิวสั้นไปยืมของน้องโก้ครูโก้นะฮะช่องครูโก้ รีวิวนะ เนี่ย insole เขาจะเป็น พูดกันจริงๆมันคล้ายๆ OrthoLite หนาเห็นไหมครับหนานุ่ม บางคนบอกว่ามันไม่เข้ากับทรงรองเท้าหรือเปล่าทรงรองเท้าค่อนข้างซิ่งนะแล้วก็ แต่จริงๆแล้ว มีข้อเสียอย่างเดียว insole ตัวนี้ทำให้รองเท้าคู่นี้จะรู้สึกแน่นกว่าปกตินิดนึงนะถ้าเปลี่ยนเป็น insole ปกติบางๆแบบของพวก Saucony หรือของ361รุ่นสูงหน่อยนะที่มันบางๆเนี่ยท่านก็จะได้เนื้อที่ในรองเท้ากลับมานะครับก็จะไม่อึดอัด อันนี้ที่ดูอึดอัดที่จะดูกระชับหน่อยน่าจะเป็นเพราะว่ากันชนหน้าที่เป็นยางเนี่ยใหญ่มากเห็นไหมฮะ กันชนเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าหน้าเท้าจะกระชับกว่าพวกรองเท้าแข่งซึ่ง ใส่กันชนมาบางๆนะครับอันนี้เขาเน้นการปกป้องปลอดภัยนะเราจะใส่รองเท้า daily ต้องเข้าใจจุดประสงค์หลักของรองเท้า daily คือเขา ให้ฝึกซ้อมได้โดยเจ็บตัวน้อยที่สุดนะครับ นี่ความหนาของรองเท้าจริงประมาณแค่นี้ก็คือนั่นแหละมันพิมพ์เดียวกับ ของ Flame 3เลยนะฮะ ใช่ไหมอันนี้เป็น Flame 3หรือ Flame 2.5 Flame 2.5 นะ Flame 2.5 ถูกละเป็นของ Flame 2หรือ 2.5 ครับ ใส่แผ่นอันนี้ไม่ได้ใส่แผ่นคาร์บอนนะครับใส่แผ่นไฟเบอร์กลาส Quick Balance แต่แข็งนะมันก็คือจะแข็งเหมือนกัน นะ แล้วก็ ผมว่า มีแววเข้าท่านะกับคู่นี้ นี่ นี่ นี่นี่ น่ารักแน่นอน นะมีแรงดีดนะด้านหน้าถือว่า เนี่ยมีสปริงนะครับ แผ่นยาวก็จะช่วยส่งแรงดีแล้วก็ มีความโกงนิดๆให้สนุกนะไม่ยืดยาดอืดอาดมากเกินไปนะเดี๋ยวจะไปลองกับเจ้า Flame ET 2 นี่นะแต่ดูแล้วน่าจะโอเคมากๆนะครับ เดี๋ยวลองแบบเดิมดั้งเดิมดูก่อนนะว่าจะรู้สึกยังไงบ้าง ขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบนะครับทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube นะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกด Follow กดทุกอย่างเป็นกำลังใจกัน <laughs> สวัสดีครับ